ดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะวันนี้มีที่ดินนะคะจำนวน 3 ไร่นะคะ มานำเสนอนะคะ ที่ดิน 3 ไร่นะคะ ขายในราคา2,500,000 บาทค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่นะคะ ที่ดินของเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่ดินเตรียนนี่นะคะจำนวน 3 ไร่นะคะ ของเรานะคะขายยกแปลงค่ะ ในราคา2,500,000 บาท เอกสารสิทธิ์โฉนดค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังของแปลงของเรานะคะ เป็นวิวเขาทั้งลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นวิวเขานะคะ อยู่ในธรรมชาติมากเลยค่ะ วิวสวยๆนะคะ อากาศดีๆนะคะต้องแปลงนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนน4เลนเส้นมนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินสวยๆของเรานะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าที่ดินของเราก็จะเป็นวิวเขาใหญ่ค่ะ แล้วก็เข้ามาจากถนนคอนกรีตนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ให้ดูถนนนะคะ เราจะอธิบายลักษณะถนนให้ฟังนะคะ นี่เลยค่ะ ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ระบุไว้ในโฉนดเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาจากถนนคอนกรีตนะคะ ตรงบ้านตรงงูนะคะ เข้ามาเป็นถนนคอนกรีต เข้ามาในแปลงนะคะ แค่เพียง 100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ของเราถนน ระบุเป็นถนนสาธารณะให้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ดินสวยๆค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวค่ะ ที่ดินนะคะ วิวเขาเหมือนวิวเขาล้อมรอบไว้สวยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะรับชมเลยที่เป็นเตียงนี่ค่ะเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะที่เราตัดหญ้าไว้เลยค่ะนู่นเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะ จะมีเสาตั้งอยู่ค่ะนู่นเลยค่ะ ที่ดินนะคะจำนวน 3 ไร่ค่ะ ขายยกแปลงในราคา2,500,000 บาทค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ แล้วก็จะอธิบายการซื้ออีกอย่างนึงนะคะว่า ที่ <coughs> ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าซื้อตอนนี้วางมัดจำกับแม่เจ้าของที่ได้นะคะ เพราะว่า ลูกสาวเจ้าของที่จะกลับจากเมืองนอกมาเมืองไทยประมาณเดือนมกราคมปีหน้านะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็มาวางมัดจำกับแม่เจ้าของที่ไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนหนังสือสัญญาให้นะคะ แล้วก็โอนกันประมาณเดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวจะนัดวันอีกทีว่าลูกสาวเจ้าของที่จะกลับมาตอนไหนนะคะ ยังไงก็ อยากให้แบบเข้ามาดูนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ที่สวยๆนะคะ ใครชอบแบบธรรมชาติแบบอากาศแบบเงียบๆนะคะ ต้องแปลงนี้ค่ะ ยังไงสนใจติดต่อหาปูได้นะคะ ที่ดินนะคะจำนวน 3 ไร่ค่ะ ขายยกแปลงในราคา2,500,000 บาทนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงค่ะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินวิวเขาวิวภูเขาเลยค่ะ ล้อมรอบเลยนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนเส้นมนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง 2 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนคอนกรีตเข้ามาถึงแปลงที่ปูยืนอยู่นะคะ เป็นถนนสาธารณะเข้ามานะคะ 100 เมตรค่ะ ขายในราคาแค่เพียง2,500,000 บาทเองนะคะ สนใจติดต่อหาปูได้ค่ะ 092-491-4374 ค่ะ แอดไลน์สอบถามเส้นทาง หรือนัดให้ปูพามาดูที่ได้ตลอดเวลานะคะ หรือนัดปูประมาณ 2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ